ตอนนี้ผมอยู่ในปากเซเรียบร้อยครับ ก็พาสาวๆมากินเฟอกินข้าวเปียกเส้นกันก่อนนะครับ ตอนนี้นะ ทุกคนก็น่าจะหิวกันแล้วนะ
ถ้วยเบอเริ่มเทิมเลยค่ะ
ถ้วยใหญ่มาก
บาเล่บาเล่นค่ะ
โอ้โห ใหญ่จริงนะถ้วยนึง
สาวๆหิวครับแต่เราหิวเขยฮะ
เรากำลังเป็นเขยลาวอยู่
เทียบกันหน้า
นะขอ vlog หน่อยนะ เดี๋ยวเผื่อใครเป็นห่วงก็จะรู้ว่าเข้ามาแล้วไม่มีอะไรครับ ก็ คือเก็บบรรยากาศตอนกินอะไรเงี้ย ตอนที่ช็อตไม่ได้อะไรกันมากแล้วนะ ก็เดี๋ยวก็คือกินอิ่มใจตังจริงๆอยากจะตั้งกล้องพอดีลืมเอาขาตั้งกล้องมาอีกแล้วก็ไม่เป็นไร
อืม
ได้อยู่
อร่อย
นี่เราไปกินข้าวเปียกเส้น น้องเอี้ยงกินเฝอ นะ กินไม่พูดไม่จาเลยดูดิ คนอะไร
อืม
<laughs> คุณเบียร์ไม่ต้องดู
หวาน
คุณเบียร์กินน้ำอารมณ์
กินน้ำอารมณ์ครับกินน้ำอารมณ์ครับ อ่ะบังก่อนบังก่อนนะ
<laughs> นี่ครับคุณเบียร์กินน้ำอารมณ์เนาะ
ดื่มก่อน
ร้านค้าบ้านๆมากที่นี่ แล้วเวลากินนี่คือจะให้ผักเนาะนี่เนี่ยแป้ง
แก้วไปไหนอะ
ในแก้วแก้วนี้ไปแก้ว
แก้วนี่ เขาจะให้ผักให้ถั่วให้พวกอะไรนะมาจิ้มกับกะปิด้วยนะ ตามสูตรของการมากินพวกเฝอข้าวเปียกเส้นครับ
อืม เบียร์จิ้ม
เยอะมากเลย
เออเดี๋ยวจะจิ้มไม่กิน
เอากับแก้มเลยเนี่ย
ฮะ
กินกับแก้มเลย
นี่จิ้มกับอันนี้
ถั่วเบียร์ชอบกินถั่วฝักยาว
ผมชอบกินถั่วฝักยาว
คล้ายๆกันเลย
อันนี้อีกเลยพี่
โอ้
ให้
ยัง
จิ้มกับอันนี้ครับ กะปิ อร่อยครับจิ้มอันทีเดียวก็พอเนาะแค่นี้พอละเรากินได้ทั้งฝักเลย
ครับ เอาเลย
อร่อย
ครับ
กะปิ เรือใบหรือเปล่าเนี่ย
น้องเอียงนี่ซูดเลยนะ หิวจริงปะเนี่ย
อืม
เอาบอกรสชาติก่อน เหมือนก๋วยเตี๋ยวไหม
คล้ายๆรสชาตินุ่มนวล
แล้วเส้นนะแข็งไหม
เบาๆปรุงเอง แข็งนิดนึงต้องแช่นิดนึง แล้วก็ที่สำคัญต้องใส่ซอสพริก
ที่นี่ก็จะใส่ซอสพริก
ตั้งกิมยังใส่ซอสพริก มาใส่เนาะ
นี่ชามใหญ่นะ ปล่อยสาวๆกินกันนะ นี่คือเราไม่ได้กินเลยนะเรื่องจริงเลย
เยอะมาก มีของหวานด้วยนะ
มี
น้ำเต้าหู้เย็นอะพี่ชอบกินไหมหรอ
มีกาแฟ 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 มีอะไรปกติไหมครับเนี่ย
อืม
แบบว่าถือทำเรากาแฟลาวเลยนะ ชงเองเลยนะ เองเนาะ
เขาจะเอาอยู่ตลาดแล้วก็จะมาใส่นี่เอา
น้ำอะไรวะ
มาใส่น้ำ
อ๋อ
น้ำ
หอนอันนี้เอา
น้ำ
อ๋อ
เต้าหู้
นะ
อร่อยเหรอคะ
ขอกินก่อนเด้อ
น้ำหมู
นะนี่
ถ้าเทียบกับ ที่เชียงตุงกับนี่เป็นไงมั่งพอๆกัน
รสชาติคล้าย
มันไม่มีน้ำจัง
ๆ
อ๋อ
ถ้ามีก็แบบจบเหมือนเนาะ
อืม
ถ้ามีน้ำจางนี่จะเหมือนกัน
เหมือนเดะเลย
น่าไม่ได้ไปน้องแป้งกินจะหมดแล้วเนี่ย โอ้โห ไก่บ้าน
เหรอคะ
แต่ว่าดูสูตรการทำในช่องอันแน่ทัวร์แล้วก็เบียร์ทิปเอาก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าไปส่องอยู่อุปกรณ์เขาขลังดีแม้แต่กระทั่งกระทะต้มน้ำ ไม่เคยเห็นอะบ้านเรานี่หายากแล้ว
ไก่บ้านนึบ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 เลยกึบกึบ เป็นแข้งเป็นขาเลยค่ะ
นะเดี๋ยวผมรอนัดน้องนาช่วงเย็นเดี๋ยวจะส่งข่าวว่าถึงแล้ว เดี๋ยวเรานัดกันให้ลมเย็นๆลมเย็นๆก่อนแต่ว่า
หืม
ให้แดดร่มลมตกก่อน
ค่ะ
ครับ
คือมันอะไรอ่ะมัน มันอะไรอะมันต้องไปเช่ารถ
อ่า
อืม
คราวนี้ อาจจะยืมรถไอ้ทางเจ้าของเนี่ย ไปก่อน แล้วก็ ไปเช่ารถกันก่อนแล้วคนละคันมาเงี้ยแล้วก็ค่อยว่าอีกทีนึงเนี่ย แต่ว่าเราจะลองทดสอบสัมภาระว่ามันจะผ่านไหมอ่ะ
ครับว่าเราจะไหวกันไหมครับ
คือมันเยอะอ่ะ คนละลูกเงี้ย
อืม
มันก็ยากนะ สะพายก็หนักนะเอาไว้บนหน้าขาก็หนักนะ
ใหญ่อยู่
คราวนี้มันจะหมดไหมหรือว่าเปลี่ยนเป็นการว่าเช่ารถแล้วไปส่งจะดีไหมอะไรเงี้ยคือมันก็ต้องดูด้วยรถที่นู่นมันมีไหมคือมันถ้ามันเดินมันร้อนไม่ไหวคือตอนก็คือมันร้อนนะถ้าเดินเอากลางวันแบบเนี้ยแดดออกเงี้ยนะ
อื ม คือเรา คือเราต้องย้ายที่พัก ไปทางนู
นู่นเลย้อีกไกลใช่อีกไกล
นเลยอ๋อก็ว่า
อืม
ไม่ใช่นอนที่นี่ไงไกล
ค่ะ
ครับ
คือไปก็ต้องไปเลยไปกลับคงไม่ไหว
ขับรถประมาณชั่วโมงกว่า2
ครับ
ชั่วโมงเนาะ
ครับ
ประมาณนั้นนะรถเครื่องมันคงไม่เร็วหรอก
อืม อืม
เอ้าไปดูสินค้าเราแป๊บนึง
อ่ะไปครับ
นิดนึงนะก็นี่เอาแค่นิดๆหน่อยๆครับ ขนมบ้านๆเห็นไหมเม็ดแตงเม็ดทานตะวันโอ้ย้อนแสงครับขนมนิดหน่อย อ่ะเดี๋ยวคงมีเนี่ยแหละคือง่ายๆก็อยู่ไม่ไกลที่พักครับให้ดูก่อน ก็ถือว่าโอเคแหละนะมีที่อยู่ที่กินระดับนี้ก็ถือว่า สบายสบายแล้ว โอเคนะเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศตอนเจอน้องนายอีกสักหน่อยนะคุยกับน้องนายนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับขอ vlog ไม่เยอะครับนะเพราะว่าหลายคนอยากทราบความเคลื่อนไหวแต่ว่าคลิปการเดินทางเนี่ยตอนนี้ real time มากเลยก็ผมปล่อย เพชรบูรณ์หมดแล้วนะเหลือคลิปสุดท้ายพรุ่งนี้ แล้วก็จะเป็นคลิปเข้าลาวเลยนะเขาบอกก่อนเราเจออะไรบ้างของป่าที่ไม่คาดคิดเนาะ
ค่ะ โอ้
เยอะครับ
แปลกมากไม่ว่าจะเป็นเขียดเป็นอันตัวนั้นเป็นกระชอกอู้เยอะมากอ่ะ
อืม
ขายหลายไซส์มากเลยค่ะ
ไอตัวแล้วเขาเรียกว่าเขียดน้อยเหรอ
เป็นอึ่งมั้งผมมอง
เขียดอ่ะ
ผมดูเป็นเขียดเล็ก
มันเป็นในป่าคือมันไม่ใช่อยู่ในขี้เลนนะมันอยู่ในป่า
มันเขียด ใช่
แล้วตัวมันจะคลุกฝุ่นอ่ะมันจะเปื้อนฝุ่นหมดเลยอ่ะเออ
งง
แล้วก็หอยเนี่ยคือก็ไปขุดเอาไม่ใช่ว่ามันเปื้อนขี้เลนมานะมันเป็นแบบเหมือนว่า
ฝุ่น
มันอยู่ในฝุ่นมันฝังตัวแล้วแบบมันจำศีลเงี้ยแต่ว่าคนก็
ครับ
ตื่นเต้นมาก
อืม
ไปมา
ครับ
เยอะ
ผึ้งก็เยอะถูกมาก
ใช่นี่
20 บาทนั่นเป็นแบบโทษได้เอามากินเนี่ย
นะ
20 บาทได้อันใหญ่เลยอะ
ที่ไทยเท่าไหร่นะ50
นะ
บาทใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ใช่สุดยอดมากเลย
อ้าว
นะเดี๋ยวรอชมนะพรีเซนเตอร์มีอยู่นะ
อ้าว อ้าว
เดี๋ยวไว้ติดตามชมนะครับนาน
เอาน้ำมัน
สำลักละสำลักแล้วนะ
นาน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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไว้อยู่ไว้อยู่
ผมเจอน้องนานะเมื่อกี้ทักทายไปแล้วไม่สนใจเลยสนใจแต่น้องแป้ง ตามสบายเลยถ่ายได้เลย เพราะว่าเขาสนใจแต่น้องแป้งไม่สนใจพี่แล้วเนี่ย
ฮะ
แต่ว่าต้องมีเบอร์สาวมาแลกเปลี่ยนแล้ววันเนี้ย
โอ้
ล้านวิวของคุณแน่ออนทัวร์ครับนั่นก็คือ
น้องนาครับ
น้องนาสวัสดีค่ะโอ้โห
โอ้ให้แต่งตัวสวยๆมาสิ้นเส้นไม่ใส่เลย
อ้าวคือก็จะได้ออกกล่องเนาะ
ออกสิอยู่กับพี่ต้องออกตลอดแหละ24 ชั่วโมง
นางเอกล้านวิวโคแน่นะครับ
นี่แหละ
ขอยืมตัวเป็นนางเอกในช่องเบทิปนะครับ
หล่อจังเลย
ครับถ้าไม่แต่งไม่โกรธก็ยืมได้อยู่
โอ้งามครับงามตัวสูงมากเลยอ่ะไม่กล้ายืนใกล้เลยอ่ะตัวเพื่อนเป็นไงบ้างคะ
สูงมากเลยค่ะต้องนั่งเลยค่ะไม่งั้นดับอนาถเลยค่ะ
เนาะ ลองเว่าอีสานเว่าลาวใส่น้องเหรอ
เบาเล่าสิได้บอ
เว่าลาวกับน้
น้องน้าบอกว่าลืมใส่ผ้าสิ้นมา
รอไม่เป็นไรนี่โจนี่เท่สาวเท่มากเลยโอ้
เดี๋ยวให้น้องแป้งมาน้องแป้งแต่งตัวอยู่ น้องแป้งเขินน้องนาอย่างไรน้องแป้งเจอน้องนานี่ก็เขินน้องนานี่ก็เจอน้องแป้งก็เขินนะน่าจะแปลกวะเนี่ย
สาวสมัยใหม่เนาะ
เดี๋ยวพี่จะงั้นถ้าเอาเบอร์สาวที่น้องนามีมาให้พี่แลกกับพี่พอคุยกันได้อยู่
อ๋อ น้องนากับน้องแป้งยังไม่เคยเจอกันเลยลืมไปครับ
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอเหรอ
เมื่อกี้นี้
อ๋อเจอเมื่อกี้นี่
ไม่สนใจเราเลย
เรามาช้า
เข้าทางเราเลย
<laughs> เรามาช้าไปหน่อย
ถ่ายรูปอะไรแอบรักถ่ายรูปพี่ได้ไงเดี๋ยว
ได้ได้ได้
ส่งให้ใครส่งให้แม่ส่งให้กิ๊ก
ครับ
ลงให้เพื่อน
เราเจอนางเอกล้านวิวในสปปลาว
น่ะ
สวยไหมคะ
ลาวใต้แล้วครับเนาะแล้วก็อะไรนะ ร้านน้องนาชื่อร้าน
นกเขา
นกเขาขัน
นกเขาคัน
นะพี่อยากนกเขาขันทั้งวันทั้งคืนทำไงวะเนี่ย
ฮะ จัดไปค่ะคืนนี้
เดี๋ยวขอเซลฟี่ถ่ายกับสาวงามนะครับ น้องนาใช่
ไปนั่งก่อนไปนั่งในกลุ่มนี้ไปนั่งในกลุ่มนี้ขอถ่ายรูปหน่อย
ครับ นั่งไม่เห็น
นั่งตรงเนี้ย
คลิปยังไม่เสร็จเลย
นี่นี่นี่คู่ของนางเอกแล้วเนี่ย
อะ
โอ้
นอนถึงนอน
นางเอก ครับ
ยืนด้วยกันนี่แบบ
ตา
โอ้เป็น
เหมาะกันมากเลยอะสูง
เขาสูงกว่าแป้ง
ครับ
โอ
หุ่นคล้ายๆกัน้เลยอะสูงแบบสูงผอมสูง
สูง
นาสูงกว่า
เหมือนกันเลยอะ
นาพี่ขอกอดขอถ่ายรูปได้ไหมเนี่ย ทำเขิน
โอ้เป็นภาพที่ประทับใจมากครับเนี่ยเราดีใจนางเอกสามประเทศเจอกันครับ
อ่ะกอดคออ่ะกอดคอ
เอาอะ
อันนี้ไม่ใช่นางเอกแล้วค่ะผู้เฒ่า
อันนี้ผู้เฒ่าประเทศไทย คนกลางนางเอกสปปลาวคนขวานางเอกเชียงตุง
ค่ะ สุดยอดนะ
โอ้โหสามประเทศเจอกันครับ
แม่เท่า
ฮะ
แม่เท่า
ผู้เฒ่าสองเท่าก็เท่าเหมือนกัน
นี่อ่ะ
ขอเซลฟี่ก่อน
เหรอ
ครับเซลฟี่แล้วเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
เซลฟี่ 360 องศา
เออ
ครับ
เร็วจัง
เรียบร้อยแล้วค่ะอ๋อเร็วเหรอเอา
โน
เอาอีกเอาค่ะเบาๆเบา
ไปอีกรอบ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 อ่ะเอาช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย เห็นครบไหมเนี่ย
ปี้อ่ะ
ครับได้แล้วครับ
ๆสาวสาวเท่จังเลย
เท่มากเลยอ่ะตัวจริงอ่ะ
เนาะ มันดูขาน้องแป้งว่าเราฮะ
แป้งใส่แบบนี้ที่แป้ง แป้งใส่แบบนี้
คนเลยเลยดูขาผู้หญิงโอ้ อะไรวะเนี่ย
อะไร
พี่บอกคอนเซ็ปต์พี่ต้องเป็นนางเอกมองขา นางเอกพี่ได้ไง
เอา
คือ
งูว่าออกกล่องเนาะเอาใจ
คือเป็นสาวเท่ก็ได้เป็นสาวงามก็ได้น้องนาน่ะ
พรุ่งนี้ต้องสวยนะคุยกันไว้ก่อนนะห้ามมาอย่างนี้นะ
เอาสิ้นเลยนะแป้งนะ
เราก็ซื้อผ้าสิ้นมา
เออ
ขอยืมเข็มกับ
แล้วเขามีสิ้นลาวมีสิ้นลาวเอ้ย
เส้นได้น้องนาหน่อยนะ
พาไปทำมือกันนะ
มีบอก ก็ถือเนี่ย
ที่ฝั่งไทย
100
มันเหมือนสิ้นไทยเลยอ่ะ
เออ
มันยาวอะค่ะ
จับสายตาน้องนาก่อน
เป็น เออเป็นอะไรเนี่ย
ล้านวิวเราคลิปอื่นได้ข่าวว่าหลายแสนเหมือนกันใช่ไหมครับ
เรายังไม่ได้เย็บเลย เราเดี๋ยวเรา
ขอยืม
เออ
ต้องไป
เข็ม
หลักแสนอยู่
เอาเข็มที่บ้าน
หลักแสนหลายแสน
กันได้ มีไหมคะ
เย็บ เอาคือมันไม่มีขอ
เย็บตะขออ่ะ
อ๋อ
แล้วที่ร้านคนไปเที่ยวเยอะไหมครับหลังจากคลิปปล่อยไปแล้ว
เยอะอยู่เดี๋ยว
เยอะขึ้นเนาะ
ได้อยู่
มาคอยเจอนะ
เพราะว่าไง
โลเลยไปเลย
อ๋อ
ไปอยู่หน้า
คืออะไรนะ
หล่อเลอะเลย
เขาอยู่ลั่น
ไปให้แป้งกับฟังด้วยพูดไทยก็ได้แปลทำคำลาวคำคำไทยคำ
ฟังออกก็แป้งเราออกไหม ออกบอก
เออบางคำก็ออกบางคำก็ไม่ออก
ผมไม่อยากจะคิดเลยถ้า
เพื่อนจะมากี่โมง เพื่อนจะมากี่โมง
โทรหาอยู่
เดี๋ยวจะไปเช่ารถหน่อย ไปเอามอไซค์ก่อน นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปแว้นกันละ
เออนะเที่ยวในนู้นแล้วมีอะไรจะพาพี่ไปเที่ยวบ้างบอกก่อนนี้ค่ำคืนนี้อ่ะว่ามาก่อน
แบบไหนกินข้าว
อ่ะเอี้ยงอยากไปไหน
แอลเบา
โอ้
<laughs>
ไป จะไปร้านน้องเขาไหมครับหรือว่าไงฮะ
เดิน
ก็คงไปแล้วก็คง
ก่อนแล้วก็ไปเดินดู
เลาะเที่ยวริมโขงอ่ะของกินริมโขงอ่ะถ้ามอไซค์ไปน่าจะจอดง่ายมีไหมแบบ
ครับ
ที่เราไปอ่ะ
ก็ สามแล้วสอง
ไม่ก็คือต้องไปเช่ามอไซค์มาก่อนไง
สอง
คันละสองไง
สาวอีกสองจ้ะ
เออ
หกลูกสาวอ่ะ
อ๋อผู้สาวจะมาอีกสอง
เอาสวยๆนะ
ไม่ใช่ต้องเช่าสองคัน
เช่า
อ๋ออ๋อนึกว่าผู้สาวมาอีกสอง
อ๋อ แล้วสาวอีกสองก็ผมก็ซ้อนสามเลยดีใจจัง
งงงง ไอเราหูผึ่งเลยนะ
ไม่ได้ซ้อนหรอกค่ะมีคนมาคุม
อืม
ไอ้นาหัวเราะเออไอ้นาเอ้ยอยู่สองคนแซวหงายท้องเนี่ย นาเปิดตัวเมื่อไหร่เนี่ย โสดป่ะทุกวันเนี้ย ดู จากคำพูดเลยนะ
เดี๋ยวมาจีบ
ออกคลิปนะ
ของคลิปสมอ
อะไร ตลาดของป่าพาไปด้วยนะขี่รถเครื่องไปไกลป่ะเนี่ยเราไปหลัก14ไกลไหมครึ่งชั่วโมงได้ไหมพรุ่งนี้ขอไปเปิดหลัก14เลยได้ไหม ตอนเที่ยงอ่ะ
ครึ่งชั่วโมงได้
ไม่แล้วมันเลยไปทางเมืองโขงเลยไหม
แมนไปทางเมืองโค้งเลย
คือถ้าเอากระเป๋าไปแล้วไปเดินอ่ะพี่ว่าไม่เหมาะแน่เลยมันดูลุ่มล่ามไป
ครับ
คือ
ไปเมืองโค้งเลยบ่มื้ออื่น
แล้วนาคิดว่าไงอะนาคุยกับทางบ้านญาติไว้แล้วให้พี่หรือยังอ่ะ
คุยแล้ว
เขาโอเคไหม
โอเค
ไปรีพีนี่มีหาปลาที่หลีไหมมีญาติไปหาปลาที่หลีไหม มาฮู้หรอ
บ่ฮู้ว่าดีพีตะห่างกันจักหลักยังบ่ทันถาม
หรอ
ย้านว่ามันไกลกันนะ
เอาจากเนี้ยไปเมืองโขงจักหลักอ่ะ
บ่ฮู้ประมาณ
40-50ได้ไหม
นี้แหละ
นั่งรถแต่ว่าขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ชั่วโมง2 ชั่วโมงมั้งแต่แวะเรื่อยนะ
คันแวะเรื่อยก็3-4 ชั่วโมง
เออ มันก็น่าจะเจริญแล้วนะมันเจริญยังเหมือนปากเซยัง
จะเลิกทางแบบนี้
โอ้โหเจริญแล้วว่ะ ก็ไม่เป็นไรนะลองดู
ได้ได้ได้
ถ้าอินเทอร์เน็ตเร็วอะไรดีก็อาจจะอยู่นานหน่อย
เพราะว่าอินเทอร์เน็ตเร็วนี่อยู่ได้หมดเลย
เออนะ
เพราะว่างานเราต้องอัพโหลด
อืมถ้าไม่ได้ก็ลองดูแต่ว่า พรุ่งนี้เช้าเอาไปพวกตลาดในเมืองก่อนไหมตลาดเช้านะตลาดเช้านอกเหนือจากปากเซมที่ไหนบ้างนาที่เป็นชาวบ้านหน่อยออกนอกเมืองไปหน่อยมีไหมตลาดชาวบ้านชาวบ้านหน่อยแถวเนี้ยออก
บ่มี
มันต้องมีไหมดิ
มีแต่ดาวเรืองมีแต่ดาวเรืองหั้นแหละ
ที่อื่นไม่มีอ่ะออกไปสักครึ่งชั่วโมงก็ไม่มีอ่ะแล้วแบบเป็นชาวบ้านขายอ่ะไม่มีเลย แล้วแต่เราเอี้ยงว่าไง
ได้หมดค่ะ
ได้หมดนะ
ได้หมดเลยนะคนนี้ได้หมดเลย
เรื่องการเรื่องงานได้หมดเรื่องเที่ยวไม่เที่ยว
เอางี้ดีกว่าผมอยากดูตลาดของป่านะ
ค่ะ
มันกี่หลักนะ10หลัก10กว่าหลักใช่ไหมถ้าจากนี้ไปใช่ไหม
เขาที่เขาเรียกโลเป็นหลักใช่ไหม
คือถ้าเราไปเนี่ยผมแนะนำให้กลับมานอนนี่คือถ้าสมมุติว่าพี่ไปตาดฟานอย่างชะมดนี่ไม่เคยไปตาดฟานตาดเยือง ผาส้วมเงี้ย วันหนึ่งก็ไปขี่มอไซค์ได้อยู่ไหม
ได้
แล้วก็กลับมานอนนี่คืนหนึ่งแล้วอีกวันก็ถ้าไม่มีอะไรก็ค่อยไปเพราะพวกนี้ไม่เคยมายังไงก็คงได้ไปแหละ
ค่ะ จะได้ไม่เหนื่อยเนาะ
มีเวลาเยอะเออ
สรุปคือวันนี้หมายถึงว่าพวกเนี้ยไปกลับ
ลุยกันแล้วก็ไปกลับ
ไปกลับใช่ไหมครับ
เพราะว่าถ้าไปเลยคงเหนื่อยอ่ะพอแวะแล้วก็วันที่จะไปก็คือยิงตรงแล้วไม่แวะแล้ว
ได้ได้
อืม
อืมได้ได้
ไม่งั้นมันใช้เวลาเยอะไปถึงนู่นก็ต้องไปหาที่พักมันจะเหนื่อย
เนาะแอ
ได้ได้
ถ้าผมไปคนเดียวอะสบายสบาย
ลไปตัว
ครับ
ลุย
งั้นก็ได้ครับ
ๆอืม
ชั่วโมงนี้ อยู่ที่คุณแน่หมดเลยตามหมด
เออ
<laughs> ตามคุณแน่
เออได้เอางี้ดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นเหนื่อยแน่เพราะพี่อะสบายมากแต่ว่าสองสาวอะไม่นั่น
ค่ะ
แล้วทำตาหวานให้พี่น่ะ เป็นเรื่องนะ แล้วแป้งมองเลยแอบทำตาหวานไม่ได้มีคนจับตาอยู่นะ
เอา
ดีแหละ
ว่าอะไร
นะไปเศร้า
ฮะ
ไปเช่ามอเตอร์ไซค์อ่ะ
ไปเศร้า
เออเนี่ยรออยู่เขาจะปิดหรือยัง5 โมงเลยก็ไม่ได้ไป ถ้าวันนี้ไม่ทันน่ะพ่วงพี่ไปด้วยก็แล้วกัน
เฮ้ย
ฮะ
ทันเนาะ ตกลงเขาบอกว่า
เพื่อน
นะผมเก็บบรรยากาศยาวเลยยิงยาวเลย
ชอบป๋าค่ะ
น่าสนใจนะไปซ้อปลา
โอ้คุณเองลองยืนเทียบกับน้องนา
ยืนลองยืนดินายืนให้พี่หน่อยแป้งยืนหน่อยยังยืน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 เพื่องานเพื่องานเร็วๆน้องแป้ง
ร้อยแค่ 160 เอง โอ้โหให้สองสาว
เอ็งยืนเอาเอ็งยืนเอ็งยืนเอ็งยืนขึ้น
รู้จักว่าเพื่อนงานด้วย
เพื่องานเพื่องาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องนายืนเลยโอ้โห
น้องแป้งมา
ไอ้อย่าขย่งเท้าสิ
แป้ง ยืนหน่อย
สุดขาแล้วเนี่ย
ดี
อันนี้คือขย่งเท้าเนี่ยโอ้โหดูความสูงโอ้แต่น้องแป้งกับน้องนานี่พอๆเลยเนาะ
โอ้โห เย็นแน่ ดีมีเสริมหน่อย
เพชรสูงกว่า
เออ
ๆเฮ้ยดีๆนะดีห้ามขย่งเดี๋ยวไอ้น้องแป้งโอ้น้องแป้งก็ใกล้
โอ้โหเดี๋ยว
โหเอี้ยงมันแก๊ด
เคียงว่ะ
เออก็น้องแป้งก็ใกล้
เลยอ่ะ
ยืนตรงๆยืนตรงๆยืนตรง
เคียงน้องนาเหมือนกันนะเนี่ย แต่พอคนนี้นี่หล่นลงไป ไหล
มองกล้องมองกล้อง
หล่อจังเลย
เฮ้ยไม่ใช่
แต่ละครั้งพี่ยังเอาครั้ง
โอ้โห
หล่อจังเลยอ่ะ
นึงก็ไม่เอาครั้งนี้
อย่า เป็นภาพที่ประทับใจมากครับ
พอดีซ้ำก็แปะ
ฮะ
ฮะ
พอดีเนี่ยพอดีแล้วมีการพอดีด้วยนะ
อ๋อพอดีสมกันอ๋อพอดีหน่อย
จัดไป
สูงกว่าหน่อยครับ
มาอยู่ใกล้ๆพี่เดี๋ยวจะส่งกับพี่บ้างแหละ
โอ้โห นะ
โอเคนะเดี๋ยวพอเพื่อนนามาก็จบแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ นะดูบรรยากาศเจอน้องนาแล้ว
โอ้
ถูกใจน้องนาก็ห่วงรอแล้วเจอน้องแป้ง
ถูกใจ สาวหล่อสูงเชียว
เออ
เฮ้ย
เนาะ
นะจะเป็นผู้หญิงนะ
โอ้ อย่าเป็นผู้หญิงนะ
เป็นเรื่องเลยนะ
พรุ่งนี้พี่ถ้าเป็นผู้หญิง
เมื่อเช้าไอ้เจ๊เป็นผู้ชายนะ พูดผิด
เท่ดีเท่เป็นสาวเท่
พี่ยังพี่เราจิบคนละครึ่ง
เนาะ เราไม่สนใจละไป เข้าไป
เข้าทางคุณเบียร์เราส่งซิกกันแล้วเมื่อกลางวัน
ไป
ไปเลย
เราไปกันสองคนเลยป่ะเรา
ไม่ได้
เข้าทางเราเลย
ต้องมาอยู่ที่ห้องพี่